สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อทุกคนเลยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง เอฟ ซี ทุกคนครับนะ วันนี้ก็จะมาทำตามคำขอนะ ซึ่งน้องเขาชื่อกิกกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาขอมาขอเป็นสีเหลืองเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามานั่งกันเลย ไปกันเลย ว้าว ค่อยๆค่อยๆโอเค โอเค ในที่สุดก็มาถึงฝั่งฝัน เดี๋ยวบินไปเลยนะ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ เราลืมอะไรบางอย่าง เดี๋ยวแป๊บ กดที่ซาบูตอน กดนั่งเลย แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดให้มันเป็นสี จะดูดีมาก โอเค แล้วก็ลุกออก กดอันนี้ออกไป มาบินกัน ว้าว นี่ไงล่ะ ใครบอกเราว่าไม่ต้องการอะไร ฉันต่างหากที่มีการพ่นไฟเป็นสีเหลือง เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นกัน จูฮู โอ้แต่วันนี้เนี่ยฉันขอแบบไปเอาชุดกันฝนก่อนนะ โอเค ตอนนี้นี่ก็คือชุดกันฝนของเรา โอเค อันนี้ก็มาอยู่สวนน้ำอัมพวา อ่ะเราตั้งชื่อมันเองอะ ตอนนั้นเราไปเรียกสวนน้ำอัมพวาวาอะ <laughs> โคตรฮา โอ้ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย โอเค เริ่มนั่ง วิวชุดกันฝน <laughs> ตลกมากอะ โอเค เล่นเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราไปเล่นอีกต่อไปกันเลย เล่นแล้วจ้า โอ้โห สนุกมากเลย ใช่ ฉันรู้แล้วสนุกมากเลย อืม ขอปรับมุมมองได้ไหม แป๊บนะเพื่อน เอ้ย นี่ไง นี่ไงทางที่มันบอกว่าต้องการชุดกันฝน วู้ฮู้ วู้ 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 โอ้ ว้าวเมื่อกี้เฉียดหน้า โอ้ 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 อ้าวถึงแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวไปกันเลย อ้าวทำไมเรามองไปฝั่งนู้นแต่ตัวเรามาอยู่ งงจังเลยเดี๋ยวเราไปเล่นเรื่องต่อไปกันเลย ล่องแก่งกันเลยล่องแก่ง ยูฮูสนุกสนุก ฮ่า สนุกจุงเลยสนุกจังเลยสนุกมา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 กเลยเลยสนุกมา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 กเลยเลย โอเคเราเซ็ตไปแล้วเว้ยอ่ะ ไปกันเลยนะลาลาลาสนุกมากเลย <laughs> ไปกันเลย แชะ แชะ องค์หญิงเดินเล่นดีๆนะ โอเคไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก มาเดี๋ยวเราขึ้นบันไดกันไปดีกว่าเนาะ คือแบบจะสังเกตได้นะว่าเวลาแต่งตัวนี้ทีไรอ่ะ คือแบบ ต้องใส่ชุดเจ้าหญิงตลอดเวลาเลยนะเฮ้ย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 เกือบเกือบเกือบย่าโชเซียนโชเซียนเฮ้ยโชเซียนหน่อยองค์หญิงโอเค เนี่ยเสร็จเรียบร้อย บางครั้งเราก็เอาเกมซากุระมาทำเหมือนแบบด่าน obby ในเกม Roblox ด้วยนะ สนุกมากเป้า ฉันไม่เป็นอะไรหรอก โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า